นี่คือบทแนะนำสำหรับ GWM Tank 300 ปี 2025 เป็นภาษาไทย GWM Tank 300 ปี 2025 เป็นรถ SUV ขนาดกลางที่โดดเด่นด้วยความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดผสานกับดีไซน์ที่ทันสมัยและเทคโนโลยีล้ำสมัย โครงสร้างตัวถังแบบ ladder frame ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งโดยมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน ดีเซลและระบบไฮบริดรถรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อผู้ขับขี่ที่ต้องการสมรรถนะและความอเนกประสงค์ในคันเดียว พร้อมด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นภายในหรูหราและระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่พร้อมลุยทุกเส้นทางทำให้แท้ง 300 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในกลุ่ม SUV สายลุย The 2025 GWM Tank 300 Showcase a bold and rugged exterior design that blend classic off-road aesthetic with modern styling cues ขีดขีดขีดการออกแบบภายนอกของ GWM Tank 300 ปี 2025 GWM Tank 300 ปี 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นและแข็งแกร่ง ผสมผสานสไตล์ออฟโรดย้อนยุคกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว กระจังหน้าแบบสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ โดดเด่นด้วยเส้นสายแนวนอนสีดำเงา และโลโก้แท้ง 300 ตรงกลาง ไฟหน้าเลดทรงกลม พร้อมไฟ Daytime Running Light DRL แบบเส้นแนวนอนที่ผสานเข้ากับไฟหน้าอย่างลงตัว กันชนหน้าและหลังทรงแข็งแรง เสริมความมั่นใจในการขับขี่บนเส้นทางทุรกันดาร ซุ้มล้อขนาดใหญ่พร้อมล้ออัลลอย 18 นิ้ว เสริมความบึกบึนและพร้อมลุยทุกเส้นทาง ไฟท้ายเลดแนวตั้ง เพิ่มความทันสมัยให้กับด้านหลังของรถ ล้ออะไหล่ติดท้ายรถ เสริมภาพลักษณ์ของรถออฟโรดที่แท้จริง ตัวถังทรงเหลี่ยมและเส้นสายที่ชัดเจน ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและพร้อมลุย หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามา เพิ่มความหรูหราและเปิดรับแสงธรรมชาติ ด้วยการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความทันสมัย GWM Tank 300 ปี 2025 จึงเป็นรถ SUV ที่พร้อมตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยนอกเส้นทาง ขีดขีดขีด หากคุณสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการออกแบบภายนอกของ GWM Tank 300 ปี 2025 คุณสามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ทางการของ GWM ได้ที่ GWM Tank 300 Exterior ขีดขีดขีด The 2025 GWM Tank 300 Box and Interior that masterfully combine rugged functionality with luxurious comfort, catering to both off-road enthusiasts and urban driver alike. ขีดขีดขีด การออกแบบภายใน วัสดุคุณภาพสูง ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพ เช่นเบาะหนังนาป้าแท้ในรุ่นอันตราและเบาะคอมฟอร์ตเทคในรุ่นลักซ์ ที่นั่งปรับได้ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางพร้อมฟังก์ชันนวดและหน่วยความจำในรุ่นอันตรา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมระบบทำความร้อน เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ ขีดขีดขีด เทคโนโลยีและความบันเทิง หน้าจอคู่ขนาด 12.3 นิ้ว แผงหน้าปัดดิจิทัลและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูง ลำโพง 9 ตัวจาก Infinity เครื่องหมายการค้าจดทะเบียนมอบประสบการณ์เสียงระดับพรีเมียม การชาร์จแบบไร้สาย แท่นชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน ขีดขีดขีด บรรยากาศและความสะดวกสบาย ไฟส่องสว่างภายใน ระบบไฟ ambient light ปรับได้ถึง 64 สีในรุ่น Ultra เพื่อสร้างบรรยากาศที่เหมาะสมกับอารมณ์ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง หลังคาซันรูฟ หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาเพิ่มความโปร่งโล่งและเปิดรับแสงธรรมชาติ ขีดขีดขีด การควบคุมเสียงและความเงียบ การเก็บเสียงขั้นสูง กระจกกันเสียงแบบ 2 ชั้น และวัสดุเก็บเสียงหลายชั้นช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอก ระบบกันสะเทือน ระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนมาอย่างดีช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและเงียบสงบ ขีดขีดขีด ด้วยการผสมผสานระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบาย GWM Tank 300 ปี 2025 จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยนอกเส้นทาง The interior of the 2025 GWM Tank 300 masterfully blend rugged functionality with refined luxury, offering a sanctuary of comfort and advanced technology for both urban commute and off-road adventure. ขีดขีดขีด วัสดุและความสะดวกสบาย ที่นั่งหุ้มหนังนาป้า เพิ่มความหรูหราและสัมผัสที่นุ่มนวลให้กับห้องโดยสาร เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง พร้อมฟังก์ชันนวดและหน่วยความจำในรุ่น Ultra พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมระบบทำความร้อน เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ในสภาพอากาศเย็น ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ช่วยให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง ขีดขีดขีด เทคโนโลยีและความบันเทิง หน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อการเชื่อมต่อที่ราบรื่น ระบบเสียง Infinity เครื่องหมายการค้าจดทะเบียน 9 ลำโพง มอบประสบการณ์เสียงระดับพรีเมียม แท่นชาร์จไร้สาย เพิ่มความสะดวกสบายในการชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ขีดขีดขีด บรรยากาศและความเงียบสงบ ไฟ ambient light ปรับได้ถึง 64 สี สร้างบรรยากาศที่เหมาะสมกับอารมณ์ในรุ่น Ultra กระจกกันเสียงแบบ 2 ชั้น และวัสดุเก็บเสียงหลายชั้น ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอก ขีดขีดขีด ด้วยการผสมผสานระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบาย GWM Tank 300 ปี 2025 จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยนอกเส้นทาง The 2025 GWM Tank 300 offer a versatile range of powertrain designed to cater to various driving preferences, from urban commuting to demanding off-road adventure. ขีดขีดขีด เครื่องยนต์และสมรรถนะ 1. เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบ กำลังสูงสุด 162 กิโลวัตต์ ประมาณ 217 แรงม้า ที่ 5,500 รอบ นาที แรงบิดสูงสุด 380 นิวตันเมตรที่ 1,800-3,600 รอบ นาที ระบบส่งกำลัง เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ย ประมาณ 9.5 ลิตร 100 กิโลเมตร 2. เครื่องยนต์ไฮบริด 2.0 ลิตรเทอร์โบ HEV กำลังรวม 255 กิโลวัตต์ ประมาณ 342 แรงม้า แรงบิดรวม 648 นิวตันเมตร ระบบส่งกำลัง เกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ประมาณ 7.9 วินาที อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ย ประมาณ 8.4 ลิตร 100 กิโลเมตร 3. เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรเทอร์โบ กำลังสูงสุด 135 กิโลวัตต์ ประมาณ 181 แรงม้า ที่ 3,600 รอบ นาที แรงบิดสูงสุด 480 นิวตันเมตรที่ 2,500 รอบ นาที ระบบส่งกำลัง เกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ย ประมาณ 7.7 ลิตร 100 กิโลเมตร ความสามารถในการลากจูง สูงสุด 3,000 กิโลกรัม เบรก ขีดขีดขีด สมรรถนะการขับขี่และเทคโนโลยีออฟโรด ทุกรุ่นของ GWM Tank 300 มาพร้อมกับคุณสมบัติที่เสริมสมรรถนะในการขับขี่ออฟโรด เช่น โหมดการขับขี่ 7 รูปแบบ Normal Sport Eco Mud Sand Snow และ CL ระบบ Tank Turn ช่วยให้รถหมุนในพื้นที่แคบได้ง่ายขึ้น ระบบควบคุมความเร็วขณะขับขี่ออฟโรด ช่วยรักษาความเร็วคงที่ในสภาพถนนที่ท้าทาย ระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าด้านหน้าและหลัง เพิ่มการยึดเกาะในสภาพถนนลื่นหรือขรุขระ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ Torque on Demand ปรับการกระจายแรงบิดอัตโนมัติตามสภาพถนน ขีดขีดขีด ด้วยตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลายและเทคโนโลยีที่ทันสมัย GWM Tank 300 ปี 2025 พร้อมตอบสนองทุกความต้องการไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการผจญภัยในเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย แน่นอน นี่คือข้อมูลเรื่องความเร็วของ GWM Tank 300 ปี 2025 เป็นภาษาไทย ขีดขีดขีด ความเร็วสูงสุด รุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 L Turbo ความเร็วสูงสุดประมาณ 170 กิโลเมตร ชั่วโมง กำลังสูงสุด 217 แรงม้า แรงบิด 380 นิวตันเมตร รุ่นไฮบริด HEV -2.0 L Turbo บวกมอเตอร์ไฟฟ้า ความเร็วสูงสุดประมาณ 180 กิโลเมตร ชั่วโมง กำลังรวมประมาณ 342 แรงม้า แรงบิดรวม 648 นิวตันเมตร ขีดขีดขีด อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง รุ่นเบนซิน เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ในประมาณ 10 วินาที รุ่นไฮบริด HEV เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ในประมาณ 8 วินาที ขีดขีดขีด GWM Tank 300 ปี 2025 มาพร้อมกับความสมดุลระหว่างความเร็วและพละกำลัง เหมาะทั้งสำหรับการขับขี่ในเมืองและการผจญภัยนอกถนน พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การเดินทาง ในประเทศไทย GWM Tank 300 ปี 2025 มีให้เลือกทั้งหมด 5 รุ่นย่อยโดยมีราคาดังนี้ ขีดขีดขีด รุ่นเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรเทอร์โบ 2.4 T Pro ราคา 149,000 บาท 2.4 T Ultra ราคา 1,199,000 บาท 2.4 T Ultra 4WD ราคา 1,299,000 บาท รุ่นไฮบริด HEV 2.0 ลิตรเทอร์โบบวกมอเตอร์ไฟฟ้า HEV Pro ราคา 1,649,000 บาท HEV Ultra ราคา 1,799,000 บาท ขีดขีดขีด ราคาดังกล่าวเป็นราคาจำหน่ายปลีก OTR ที่รวมภาษีและค่าธรรมเนียมต่างๆ แล้ว หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรโมชั่นหรือข้อเสนอพิเศษ สามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของ GWM ประเทศไทย หรือสอบถามจากตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณ ขอบคุณที่รับชมและถ้ามีคำถามเพิ่มเติมอย่าลังเลที่จะถามนะครับ